แต่ถ้าทุกคนดูตัวเลขตรงนี้ทุกคนเห็นไหม กลับหัว เลขตัวนี้นะคู่คน ก็จะมีประมาณนี้แหละพี่ก็เขียนไม่ค่อยเดี๋ยวพี่ตัดไปครึ่งหนึ่งประมาณครึ่งหนึ่งนะทุกคน ตัดก่อนนะแป๊บนึงทุกคน เราก็จะได้มาประมาณนี้ทุกคน คือเราจะได้มาประมาณนี้นี่ นี่ตั้งให้ดูก่อน จะได้มาประมาณนี้ ไอ้มันเป็นเลขเก่ามาจากกระท่อมเป็นแบบว่าเลข อาจจะเฉลยเลขทั้งหมดอันนี้เราจะเอาเลขที่เพิ่งจุดเมื่อวานก่อนนะคือเลขตัวคือเจ็ดหนึ่งหกแล้วก็อันนี้ก็เป็น ห้าศูนย์นี่ อ่า จากตอนนี้ก็คือพี่ก็ไม่ค่อยได้ทำ YouTube เป็นคนคลิปใหม่ แต่ตอนนี้เราอยู่ในคลิปนี้มันก็เป็นค่อนข้างอันนี้หน่อยนะทุกคนทำไมดูเหมือนไม่มองกล้องเลยวะ เออแต่เราก็มองเลยทุกคน นี่ คืนนี้ถ้าปิดตรงนี้มันจะเหมือนลอลิงอะแต่ไปดู คือทุกคน ช่วงนี้โควิดติดเยอะมากไม่ค่อยได้ไปไหนแต่พี่เราก็เบื่อมาก ไม่ได้ไปไหนเลย เอาคนพูดจริงอะ แล้วทุกคนคือจะจะบอกว่า คือเราเบื่อกับการอยู่บ้านมากแต่ก็ต้องป้องกันตัวตนเองอ่ะ นี่ก็ อันนี้พี่บอกไปแล้วทุกคนแล้วแต่ใครดวงดีหรือดวงไม่ดีโชคมีหรือโชคไม่มีทุกคน ก็คือไม่ถูกหวยมันเป็นเรื่องปกติ มันไม่ลง
เวลาถึงสี่นาทีก็กดออกออกกด
อย่าปิดประตูไปแย่ แล้วก็จะมา ต่อนะคน คืออันนี้ อ่อม ถ้าคือมันเป็นเรื่องปกติมากทุกคนโชคเนี่ยมันมีได้ตลอดแล้วการถูกหวยมันมีได้บางครั้งนะทุกคน แล้วแต่โชคแล้วแต่ดวงเราเลย อยู่ได้ก็คือตอนแรกอ่ะจะเป็นหกแบบเนี้ย สวยมาก คือเลขสวยมากเลยเนี่ยไอ้เลขเนี้ย เลขห้าศูนย์อ่ะ เราตั้งให้ดูทุกคน ตั้งกับเป็ดน้อยที่เรารักมาก เพราะมองไม่ค่อยเห็นวิถีก็ได้ คืนนี้มันตั้งได้แบบว่าดูแบบได้เหมือนปกติ เนี่ย อ่า พี่ก็ไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่อ่ะ อ่ะก็ตอนนี้ทุกคน เรากำลัง บอกเลขทุกคนนะจะบอกย้ำอีกครั้งหนึ่งคือเจ็ด นี่เจ็ด หนึ่ง หก อันนี้ก็เป็นเลขเก่า ห้าศูนย์ ก็คือสวยมากเลขสวยมาก อ่า น้ำกระเด็นทุกคน อุ๊ยอันนี้คือเราตั้งน้ำหน้าจอนะทุกคน อันนี้ก็คือ คือจะประมาณนี้นี่แหละก็ไม่ได้เป็น อะไรมากก็ไม่ได้อะไรมากอุ้ย ก็เป็นประมาณนี้นี่แหละ เนี่ย คือความ ยุติธรรมมันอยู่ตรงนี้ คืออุ้ยทนไม่ไหว อ่ะ คลิปนี้เราก็ขอลาไปก่อนนะปด อันนี้ก็ประมาณ นี้นี่แหละ ไปไปไป ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละทุกคน แต่ก็ขอไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะไปแล้ว
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็มาพบกับนุช channel ที่กระท่อมละสังขารอีกเช่นเคยนะคะท่านผู้ชม วันนี้ก็มาตามตัวเด็ดๆของน้องภูมิกันต่อนะคะ ตามต่องวดให้ท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ น้องภูมิก็ให้เก้าแปดสองนะคะ ท่านผู้ชม เข้าสองตัวล่างเต็มๆนะคะ งวดนี้ก็ไม่พลาดนะคะ มาตามต่อนะคะ ก่อนที่จะไปตามตัวเด็ดๆของน้องภูมินะคะแอดก็ขอฝากช่องนุช channel ไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานต่อๆไปนะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวตามแอดมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่พัฒน์
ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม
จ้า
สวัสดีค่ะจ้ะมาตามตัวเลขน้องภูมินะคะ
ครับ ครับ
จ้า
มางวดนี้ คนทำก็ ผอมหน่อยเพราะนอนไม่หลับ
จ้า
เปลี่ยนเลยนะ
ครับ
หน้าตาแบบผอมจนเห็นแบบได้ชัดเลย
เหมือน
จ้ะ
เหมือนเหมือนดูดดูดน้ำมันเนาะ
จ้ะ
<laughs> ก็ทำหลังคาหลังนี้ประมาณสิบวันแล้วมันนอนไม่หลับ
เออ
อ๋อ
ครับ ก็เลย
หลังคานี้ใช่ไหมคะ
ครับหลังคานี้ก็รื้อ ตัวเก่าออกแล้วก็ทำใหม่ คือช่วยช่าง
อืม จ้าช่วยช่างเนาะ
ครับก็ช่างมาคนเดียวกรีดยางด้วยอะไรด้วย ผมก็เลยช่วย
จ้ะ
ครับ ทีนี้หลวงปู่ก็ไม่รู้ท่านมาบอกอะไรยังไง คืนแรกที่รื้อตรงนี้ ตีสามยังนอนไม่หลับ
อืม
แล้วก็ลุกไปจุดธูป ธูปบอกหลวงปู่ ออกมา ก็นับได้ประมาณสิบวันก็เลยตาลุงเลย
จ้ะ
อันนี้เลขน้องภูมิเมื่อคืนก็ไปถ่ายเองเขาคุยเอง
จ้ะ
ผมไม่ได้ถ่ายถ่ายแต่ช่วงเขานั่งเขียนช่วงแรกเจ็ดหนึ่งหกกับห้าศูนย์อันนั้นเขาเขียนช่วงแรกอันนั้นผมถ่ายอยู่
เจ็ดหนึ่งหกกับห้าศูนย์
ครับห้าศูนย์เขาบอกว่า
เจ็ดหนึ่งหกนี่คือจุดธูปได้เหรอ
เลขธูปจุดธูปได้ แต่ห้าศูนย์
จุดเมื่อวันไหนเนาะค่ะ
จุดเมื่อวันพระครับ
อ๋อจุดเมื่อวันพระ
ครับวันพระเขาบอกว่าวันพระไอ้แรมเท่าไหร่นะวันนั้นแรมสิบห้าค่ำครับวันที่เท่าไหร่
แรมสิบห้าค่ำเดือนแปด จ้ะ วันที่
จำวันที่ไม่ได้
ครับจำวันที่ไม่ได้
วันที่เก้า
ครับ
เอาวันที่เก้า
จ้ะ
ครับ
แล้วงวดที่ผ่านมาคุณแม่น้องภูมิได้กี่สี่ใบเนาะ
สี่ใบ ครับสี่ใบผมได้
อืม
ตัวเลขน้องภูมิเนาะ
ใบหนึ่ง ครับเลขน้องภูมิ
ตัวเลขน้องภูมิได้จากไหนนะคะเมื่องวดที่ผ่านมา
เจ็ดสองเก้าอันนั้นเขาจุดธูปแล้วก็เขาเขียนก็ยังมีอยู่
อืม
ในนี้อันนี้ผม
เลขพอ
ครับอันนี้เก้าแปดสองงวดที่ผ่านมางวดที่ออกแล้ว
งวดที่ผ่านมาเนาะ
จ้ะ
จ้ะ
ครับเก้าแปดสอง
คุณแม่ก็ได้แม่ได้สี่ใบเออ
กับปกติเขาจุดธูปได้ห้าเก้าแล้วมันผ่าตรงกลาง
จ้า
อ๋อ
แล้วก็ผมก็บอกว่าน้องภูมิอันนี้เลขอะไรทำไมผ่าตรงกลางเดี๋ยวน้องภูมิจะเขียนให้ใหม่ก็เลยเขียนเก้าแปดสอง
อืม
ค่ะ
ครับ
อืม
ก็เข้าสองตัวเนาะ
ครับเข้าสองตัว
ก็เข้าสองตัวเต็มๆเลย
สองตัวล่างใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับแล้วก็จุดธูปที่พระองค์ใหญ่นั้นก็เจ็ดสองเก้าแต่ข้างหลังเขาบอกว่าเป็นแม่กุญแจล็อกบ้าน
ใช่ค่ะ
ค่ะเหมือนห้าเหมือนเก้าเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับเหมือนกาวเหมือนกุญแจล็อกบ้าน
เหมือนหกอะไรด้วยอย่างนี้น่ะจ้ะ
ครับ แต่ผมลงมาจากนั้นผมก็
วัน
ก็
ซื้อหนึ่งใบก็เลยได้หนึ่งใบ
อ๋อพี่ก็ได้หนึ่
อ่า
ครับได้หนึ่งใบที่ผมไป
งใบเนาะ อืม ก็ถือว่าเข้าทั้งเลขธูปเนาะที่จุดวันที่เราขึ้นอ่าว่าว
เข้าทั้งสองจุด ครับ
ว่าว
ขึ้น
กระจก
กระจก
ว่าวใหญ่
ว่าวใหญ่เนาะ
ครับผม ครับ
ค่ะแล้วก็เก้าแปดสองน้องภูมิก็ให้เนาะ
อันนั้นเขาให้แทนเลขธูปที่เขาจุดที่บ้าน
ที่มัน จ้ะที่มันแตกอะเนาะ
อืม
ที่มันแตะก็เลยเขียนให้
อืม ค่ะ
แต่เขาก็สลักชื่อเขาหมดเลยแ
อืม
จ้ะ
ต่ผมไม่อยากให้เห็นชื่อเพราะมันบางที
ค่ะงวดนี้ล่ะคะงวดนี้ล่ะคะ
คน งวดนี้เขาจุดธูปก็บอกว่าเลขธูปเจ็ดหนึ่งหกแต่เลขห้าศูนย์นั้นเขาบอกว่าเลขตัวเก่าเลขมาจากกระท่อมเขาบอกอย่างนี้
จ้ะ
แต่เขาเขาอะไรก็ดูในคลิปเอาที่ผมให้เขาทำเองอะไรเอง
อืม ค่ะก็จะมีอยู่ในคลิปบางส่วนเนาะอ่าที่พี่ทัศน์ส่งให้นะคะท่านผู้ชม
ครับ ก็จะมีอยู่ในคลิปครับผม ครับ อันนี้ก็ดูแต่เด็กก็พูดตามภาษาเด็กเพราะเราไม่ได้สอนเขา
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เขาจะเน้นของเขาเองอยากให้เขาทำเองอะไรเองหมดถึงแม้ว่าเขาพูดยังไงก็ก็ช่างเขา
ค่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าน้องยังเป็นเด็กอยู่
แต่บางที่เขาออกมาเหมือนอย่างงู้นอย่างนี้บางคนเขาก็ว่าอันนี้ก็แล้วแต่เด็กเขาทำไป
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ครับตามภาษาเด็กเด็กเขาบริสุทธิ์อยู่แล้วแหละคง
จ้ะ
ใช่ค่ะ
ไม่โกหกเราหรอกแต่เหมือนที่เขาบอกว่าถ้าดวงเราได้ก็ถูกถ้าดวงเราไม่ได้มันก็เป็นเรื่องธรรมดาเขาก็พูดตามภาษาของเขา
ใช่ ค่ะอ๋อขอ
ใช่ค่ะ
ผมอยู่ข้างในบ้านเขาอยู่ข้างนอกคนเดียว
อืม ค่ะ
อืม
ครับแต่ที่ผมอยู่ข้างในถ่ายนั้นอันนั้นที่เขาเขียนแล้วก็นั่งเกาท้องแล้วก็หยอดออมสินอันนั้นผมถ่าย
จ้ะ
แต่ข้างหลังที่เขามาพูดเองเขียนเองอะไรเองเพราะมันเลขกลับเนาะกล้องหน้า
จ้ะ
จ้ะใช่
มันจะเลขกลับเขาก็บอกว่า เลขหกเหมือนโลลิงใช่ไหม
จ้ะ
ใช่ค่ะ
ครับน่าจะเป็นหลักล้าน
อืม
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่ล้านก็ล่าง
จ้ะ
ค่ะ
แต่ช่วงแรกเขาบอกว่า เขาเขียนเลขสามปุ๊บเขาก็เหมือนเท่ากับเท่ากับก็บอกว่าเลขท้ายสามตัว
อืม
เจ็ดหนึ่งหก
ค่ะ
อันนี้ต้องจำคำนี้เอาไว้
อืม จ้ะ
อืม
แต่ห้าศูนย์เขาเขียนทีหลัง
จ้ะ
อืม
ครับมันจะมีเลขสามอยู่ข้างหน้าด้วย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยว
อันนี้ก็ต้องดูในคลิปเอา
เดี๋ยวทำทำงานทำแล้วนะคะ
เดี๋ยวมาถามพี่ทัศน์นะคะ เพราะว่า ตัวคลิปของน้องภูมิเนี่ย ก็จะเป็นตัวกลับเนาะ อันนี้จะให้พี่ทัศน์เขียนให้ดูนะคะ
อ่า
ได้เลยเนาะเพราะว่าจะมองไม่ชัดเท่าไหร่ในคลิปเนาะ
ต้องจับอะไรก็ ครับ
จากในคลิปเพราะว่าเป็นกล้องหน้า
ครับ กล้องหน้าเขา
เขาทำเองของเขา
ทำเองอะไรเองหมดเลย
จ้ะ
จ้ะ
ครับอันนี้ก็
อันนี้ก็ให้
เลขทูปเขาบอกว่าเลขทูป เจ็ด
เจ็ดหนึ่งหกเนาะ
หนึ่งหก
จ้ะ
แต่ห้าศูนย์นี้เขาบอกว่าเลขในกระท่อมเลขเก่าในกระท่อม
จ้ะ
ภูมิจุดทูปก็ เจ็ดหนึ่งหก
จ้ะ
ครับ ห้าศูนย์เขาบอกว่าเลขเลขเก่าเลขในกระท่อมเขาบอกว่าสวยมาก
ใช่ค่ะ
อืม
เลขในกระท่อมอันนี้ก็ต้องดูในคลิปอีกทีหนึ่งแต่เขาก็
จ้ะ
ที่เขาจับเลขนั้นมันกลับก็คือเขาทำเองเขาถ่ายเองอะไรเองหมดเลยกล้องหน้ากล้องหลังอะไรผมก็ไม่รู้หรอกเขาบอกว่าลุงเอาโทรศัพท์มาเดี๋ยวน้องทำเดี๋ยวน้องภูมิทำเอง
ค่ะ อืม
พอผมเปิดประตูไปปั๊บที่เขาตกใจนั่นแหละผมเปิดประตูผมนึกว่าเขาทำเสร็จแล้วก็เลยตกใจ
อืมค่ะ
ก็เลยถอยกลับคืนให้เขาทำจนเสร็จ แต่
อืม
สุดท้ายช่วงสุดท้ายที่เขาบอกว่าปวด อึปวดร้อนน้องเขาก็พูดตามภาษาเด็กของเขาปวดท้องจริงๆ
จ้ะตามภาษาเด็กจ้ะ
ครับ เขาก็ปิดปุ๊บสวัสดีปั๊บเขาวิ่งเข้าห้องน้ำเลย
อืม
<laughs> ด้วยความรีบ
<laughs> ครับโดยความรีบอันนี้ก็ดูให้ชัดๆครับถ้าผิดถูกก็
จ้ะ
น้องเขาก็บอกว่าก็บอกแล้วในคลิปเขาก็บอกว่าถ้ามีดวงเราก็ถูกถ้าไม่มีดวงก็เป็นเรื่องปกติเขาก็พูดของเขาเอง
ค่ะไม่ได้สอนเนาะไม่มีใครบอกให้สอนนะคะท่านผู้ชม
ครับไม่ได้สอนครับ ขนาดเรื่องโควิดเขายังบอกว่าไม่ได้ไปไหนเลยอยู่แต่ในบ้านก็ไม่อยากอยู่บ้านเขาบอกอย่างนี้ก็ให้ป้องกันตัวเขาก็บอกหมด
อืมค่ะ
ต้องต้องดูคลิปอีกทีนึง
จ้ะ
ครับผม
ค่ะท่านผู้ชมนะคะน้องภูมิก็ให้ตัวเลขมาถูกได้หลายงวดอยู่แล้วเนาะ
ครับ
กี่งวดนะคะพี่ทัศน์สามงวดสี่งวดหรือเปล่า
ครับสามงวดสี่งวดติดต่อกันแต่คนที่ได้ดูก็เขาก็
เนาะ
ถูกแต่คนที่ไม่ได้ดูดูครับคนติดตามก็จะรู้
ถ้าถ้าคนติดตามอะเนาะ
พอน้องเขาก็ ไม่ได้เป็นการแสดงเหมือนฉากหนังในละครเขาทำเองอะไรเองหมดเลย
ใช่ค่ะไม่ไม่ได้เสแสร้งเนาะก็ก็ตามภาษาเด็กเนาะ
ครับ ขนาดผมไปถามตั้งแต่วันที่หนึ่งจนเมื่อคืนจนจนเขาบอก
อืม
เพราะไม่มีค่าตัว
พี่ เนาะไม่มี
อันนี้เขาพูดเล่นตามภาษาเด็กนะครับเพราะเขาพูดอย่างนั้นผมก็บอกตาม
<laughs> จ้ะ จ้ะ
แต่เขาบอกว่าเขาต้องการค่าตัว เก้าพัน ผมก็ให้ไป สี่ร้อย บาท
<laughs> ก็พูดตามภาษาเด็กเนาะ
เราเอฟ ซีก็ให้มาครับ เอฟซี
ค่ะเอฟ
ให้มาผมก็ให้ต่อ
ซี ให้มานะคะท่านผู้ชม
ครับ
ที่ได้บอกตัวเลขถูกเนาะ
ครับใช่ครับ
เอฟ ซี ก็ให้มานะคะท่านผู้ชมแล้วก็แอดแอดเนาะ
ครับผม ครับ
แอดแอดหลายแอดนะคะก็ให้บ้างนะคะท่านผู้ชม
ครับหลายแอด แต่เราก็เปิดเผยไม่ได้เพราะเขาน้ำใจของเขาเอง
ค่ะ
ด้วยน้ำใจของเขาเองแต่เราก็ไม่ได้เรียกร้องหรอก
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับผม
ค่ะสุดท้ายนี้นะคะก็แอดมินีก็มาตามตัวเลขน้องภูมิให้แล้วนะคะท่านผู้ชม
ครับ
ก็รอชมรอฟังรอดูนะคะ
รอดูรอชมรอคอมเมนต์มา
ค่ะให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ
จ้ะ
ค่ะ
<laughs> ถ้าใครมีจิตศรัทธาอยากช่วยสร้างกระท่อมหลังนี้ก็ ติดต่อผมได้ครับ
ได้เนาะกับพี่
ครับ
ได้
ทัศน์โดยตรงเลยเนาะ
ครับผม ครับ
ค่ะสุดท้ายนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วก็ พิทัศน์ไปก่อนนะคะ
ครับผม
ค่ะขอให้โชคดีอีกนะคะพิทัศน์งวด
ครับผม
ต่อไปนี้เนาะ
ครับ
ค่ะงวดนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ